ถอดเสื้อผ้าของน้องนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวหัทยา หงษ์เฮียง รหัสนักศึกษา 631201163 นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ค่ะ
ตอนที่เราถอดเสื้อผ้าของน้องนะคะเราจะเกิดการถลอกนะคะเราก็จะใช้มือนะคะ
วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตรวจร่างกายให้กับทารกค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อประเมินสภาวะสุขภาพค่ะ
จับมือของน้องไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะนำ
เทคนิคที่ใช้นะคะจะเป็นเทคนิค
ผ้าชุบน้ำนะคะ
ฟังคลำดูเคาะค่ะ
ชโลมลงไปบนรอยของน้องนะคะ
เหตุผลที่ต้องฟังก่อนนะคะก็เพื่อ จะได้ค่าที่ไม่คลาดเคลื่อนนะคะเพราะว่า
หลังจากนั้นนะคะเราจะนำ
ในบางครั้งทารกอาจจะดิ้นได้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดน้องนะคะ
การฟังหัวใจ วิธีการฟังจะทำให้ steth อบอุ่นก่อน วาง steth ลงบนบริเวณหัวใจ ถ้าผิดปกติจะได้ยินเสียง murmur พร้อมสังเกตอัตราการเต้นของหัวใจ วาง steth ลงบริเวณด้านล่างหัวใจ left and right ventricle ฟังเพื่อหารูรั่วของหัวใจ อัตราการเต้นของหัวใจช้าหรือเร็ว การฟังเสียงปอด วิธีการฟังเราจะฟังด้านซ้ายของตัวเด็ก ฟังลมเข้าปอดสะดวกมีเสียงผิดปกติหรือไม่ ฟังด้านบนฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฟังด้านขวาของลำตัว บริเวณใกล้รักแร้ ฟังทางด้านขวาของลำตัวเด็กข้างลำตัว การตรวจบริเวณท้อง วิธีการคลำเราจะแบ่งท้องออกเป็น 4 ส่วน โดยเริ่มจากฝั่งซ้าย ใช้อุ้งปลายนิ้วค่อยๆคลำ ฝั่งซ้ายจะคลำดูว่าตับโตหรือไม่ ถ้าโต 1-2 เซนจะคลำเจอ ฝั่งขวาเราจะคลำดูม้ามว่าโตหรือไม่ ส่วนบนเราจะดูลักษณะผนังหน้าท้องว่าแข็งแรงดีหรือไม่ ดูกล้ามเนื้อหน้าท้องว่ามีส่วนไหนที่แยกดูว่ามีลักษณะลำไส้ที่เคลื่อนขึ้นมาหรือไม่ ส่วนล่างเราจะคลำดูว่ามีก้อนหรือไม่ เพราะถ้าพบก้อนอาจจะมีปัญหาที่ไต การตรวจ umbilical cord หรือสะดือ ทารกที่เกิดใหม่จะดูว่าหลอดเลือดที่สายสะดือมี 3 เส้น การตรวจศีรษะ วิธีการคลำ คลำบริเวณ ศีรษะเริ่มจากกะโหลกศีรษะส่วนหน้า จะพบรอยแยกของกะโหลกศีรษะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งจะปิดตอน 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง กะโหลกศีรษะส่วนหลังจะพบรอยแยกกะโหลกศีรษะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ซึ่งจะปิดตอน 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่ง คลำทั่วไปของกะโหลกศีรษะ ดูว่ากะโหลกแข็งแรงดีหรือไม่ มีก้อนหรือกดไม่บุ๋ม และจะตรวจดูท้ายทอย ดูผิวหนังที่หุ้มลำคอว่าปกติดีหรือไม่ มีเป็นแผ่นหรือไม่ การตรวจบริเวณใบหน้าและตา การตรวจตาเราจะใช้มือป้องไม่ให้แสงเข้า แล้วสังเกตสีตาว่ามีสีขุ่นหรือไม่ การตรวจใบหน้าเราจะตรวจว่ามีความสมมาตรกันทั้งสองข้างหรือไม่ การตรวจปากเราจะตรวจว่ามีปากแหว่งเพดานโหว่หรือไม่ ดูกระพุ้งแก้มและลิ้นว่าปกติดีหรือไม่ ถ้าพบผื่นแดงบริเวณใบหน้าเราจะเรียกว่า toxic erythema ซึ่งสามารถหายได้เองภายใน 24 ชั่วโมง การตรวจหูเราจะดูระดับใบหูว่าปกติดีหรือไม่ ดูการม้วนของขอบของใบหู เราจะดูช่วงคอจับเด็กทำให้คอยืดแล้วสังเกตดูปุ่มหนองบริเวณคอ ดูด้านข้างลำคอว่ามีก้อนหรือไม่ อาจเกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณคอได้รับการกระทบกระเทือน การตรวจลักษณะทั่วไปของลำตัวทารก เราจะดูแขนว่ามีลักษณะเท่ากันทั้งสองข้างหรือไม่ ดูนิ้วตรวจรีเฟล็กซ์เอานิ้วของผู้ตรวจใส่เข้าไปในมือเด็ก ดูว่าเด็กกำมือหรือไม่ ดูว่านิ้วมีครบหรือไม่ ขาดหรือเกิน ติดกันหรือไม่ ดูผิวหนังปกติจะเป็นสีชมพู สังเกตว่ามีสีผิวสีเหลืองหรือไม่ การตรวจอวัยวะเพศ ผู้ชาย testis ลงไปอยู่ในถุงอัณฑะดีแล้วหรือยัง โดยกระตุ้นที่ผิวของถุงอัณฑะ ถุงอัณฑะย่นถือว่าปกติ ถ้าคลำดูแล้วอัณฑะมีก้อนแสดงว่า testis ลงไปอยู่ในถุงอัณฑะแล้ว ดูลักษณะของตัว penis ว่าสมบูรณ์ดีหรือไม่ การเปิดของท่อปัสสาวะอยู่ตรงกลางหรือไม่ ถ้าปลาย penis ปิดสนิทแต่ทารกสามารถปัสสาวะได้ก็ถือว่าปกติ ผู้หญิงเราจะดูการเจริญของ labia majora ถ้าเจริญดีก็จะปิด labia minora clitoris มิดหมด การตรวจการเคลื่อนไหวแขนและเท้า ดูการเคลื่อนไหวของแขนและขาว่าสัมผัสกันดีหรือไม่ ดูเท้าว่าอยู่ในระดับที่ถูกต้องหรือไม่ ดูนิ้วเท้าว่าครบหรือไม่ติดกันหรือไม่ จากนั้นก็จะมาตรวจดูข้อสะโพก โดยใช้การย่อเข่าเด็กให้ตั้งฉาก หุบเข้าหงายออก ดูว่ามีการหลุดของข้อสะโพกหรือไม่ การตรวจหลัง เราจะจัดท่าให้เด็กนอนคว่ำ จากนั้นเราจะตรวจดูลักษณะกระดูกสันหลังว่ามีการคดหรือโค้งงอหรือไม่ ดูว่ามีก้อนเกิดขึ้นระหว่างกระดูกสันหลังหรือไม่ จากนั้นเราจะมาตรวจดูเอนัสว่ามีหูรูดดีหรือไม่ จะสังเกตเห็นลักษณะเหมือนปานดำที่บริเวณเอนัสจะค่อยๆจางหายไปเมื่อเด็กโตขึ้นอาจจะเป็นปีหรือ 2 ปี ดูความยาวของขาว่าเท่ากันหรือไม่ ดูเส้นบริเวณข้อพับขาตรงกันดีหรือไม่ การตรวจระบบประสาท Moro Reflex คือการอุ้มทารกขึ้นแล้วปล่อยตัวทารกพร้อมกับมีมือรอง ปล่อยเร็วๆ ต่อไปจะเป็นการตรวจ Root Reflex ใช้นิ้วมือเขี่ยที่มุมปาก ถ้าเด็กไม่หลับเด็กก็จะหันตาม ทำปากเหมือนอยากดูดนม ต่อไปก็จะเป็นการตรวจ Plantar Reflex เราจะใช้นิ้วลากปลายเท้าขึ้นไปหานิ้วโป้งเท้าเด็ก เป็นรูปตัว J นิ้วโป้งเท้าก็จะกระดกขึ้น นิ้วอื่นๆก็จะกางออก ต่อไปเป็นการตรวจ Stepping Reflex เป็นการจับตัวเด็กยืนขึ้น สังเกตว่าเด็กก้าวขาได้กี่ก้าว
ค่ะสำหรับการสาธิตวิธีการตรวจร่างกายของทารกก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ปวดหน่วงที่ท้องมาก